สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูผัดหน่อนะเจ้า วันนี้เฮาจะผัดหน่อแบบเด็กๆ นะเจ้าเนาะ วันนี้มีหน่อไม้นะเจ้านี่นะ เยียะหื้อมันเป๋นเส้นเป๋นเส้นเนาะ มีวุ้นเส้น มีไข่ อันนี้จะเป๋นเครื่องของมันเนาะ มีพริก หอมแดง หอมขาว และนี่ก็จะเป๋นหมูนะเจ้า ไป เฮาไปเยียะกั๋นเลย ขั้นตอนแรกใส่พริก หอมแดง หอมขาวลงไปเลยเจ้า ใส่หมูลงไป วันนี้เฮาบ่ตำเครื่องนะเจ้าเนาะ แบบจืดๆ สักหน่อย ต่อไปเจ้า ใส่ไข่ลงไป นี่ใส่ไปสองแก่น ต่อไปใส่หน่อไม้ลงไปเลยเจ้า เรามาปรุงเครื่องกั๋นเลย ซีอิ๊วขาวใส่ลงไป น้ำต๋าลเจ้า ชูรส อูมามิ น้ำมันหอย นี่ เสร็จแล้วเฮาก็จะปล่อยหื้อมันแห้งๆ สักหน่อยเนาะเจ้าเนาะ ทิ้งไว้เลยเจ้า ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยเจ้า ปิดท้ายเลย เดี๋ยวรอวุ้นเส้นมันสุกสักกำเจ้า อ่ะ ปอละเจ้า กำนี้ปิดแก๊สเลย นี่นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ผัดหน่อไม้นะเจ้า ใส่หมู ใส่ไข่ ใส่วุ้นเส้นนะเจ้า เมนูนี่เหมาะแต๊ๆ เลยนะเจ้า ลองไปเยียะกั๋นผ่อเน่อ สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า